เราขยายเรื่องนี้กันนะคะ พูดคุยกันเลยกับพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ตำแหน่งกตรผู้ทรงคุณวุฒิค่ะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะงั้นก่อนอื่นขอไปที่สถานะของบิ๊กโจ๊กตอนนี้ได้ไหมคะว่าสรุปแล้วสถานะของบิ๊กโจ๊กตอนนี้ยังเป็นยังไงยังเป็นแคนดิเดตผบตรอยู่หรือเปล่าคะแล้วสถานะยังเป็นรองผบตรไหม
คือคือณเวลานี้อย่างอย่างที่เรียนนะครับเมื่อมีคำสั่งให้ออกจากราชการแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สิบแปด ก็เป็นผลให้ท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ย นะครับพ้นจากสถานะ ของข้าราชการตำรวจ ส่วนขั้นตอนที่มีประเด็นแล้วก็มีการหารือ ในข้อกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการเสนอให้ ทูลเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งตามที่สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้หารือไปทางสำนักงานกฤษฎีกา ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนในเรื่องของการดำเนินการ ให้การมีคำสั่งให้ออกจากราชการเป็นไปตามกฎหมายตามที่พระราชบัญญัติแห่งชาติมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบวรรคหนึ่งได้กำหนดไว้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ก็คือก็ยังคือเป็นสถานะที่เรียกว่าออกจากราชการไว้ก่อนแต่แค่ไม่สมบูรณ์อย่างนี้เหรอครับ
เอ่อก็เป็นกระบวนการในเรื่องของการดำเนินการตามที่ได้เรียนนะฮะครับ
ครับ
แล้วถ้ามีการทูลเกล้าแล้วพ้นจากตำแหน่ง
มีการโปรดเกล้ามาอันนั้นก็คือออก
แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับก็หมายถึงว่ากระบวนการที่กฎหมายกำหนดไว้
ครับ
ดำเนินการ
อืม
ให้ถูกต้องสมบูรณ์ตามที่ได้กำหนดไว้ในกฎหมาย
ครับ
คงจะใช้คำว่าอย่างนั้นมากกว่านะครับ
ค่ะ
ครับแล้วถ้าสมมติว่าสมมตินะครับว่ากระบวนการมันสมบูรณ์ในตัวแล้วมีการโปรดเกล้ามาเรียบร้อยนะครับท่านรองโจ๊กรองสุรเชษฐ์เนี่ยต้องออกจากราชการแล้วตอนนั้นท่านยังสู้ต่อได้ไหมครับ
อืม หมายถึงยังเป็นแคนดิเดต
กระบวนการณเวลานี้จริงๆ
ยังต่อสู้เพื่อจะได้กลับมาได้ไหม
ได้ไหม
เอ่อเอ่อจริงๆแล้วในส่วนเรื่องของการให้ออกที่ผมผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
ขณะนี้เนี่ยท่านท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยได้ยื่น อุทธรณ์คำสั่งให้ออกจากราชการเนี่ยไปยังสำนักงานคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจ
ครับ
ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณา
ครับ
โดยที่กฎหมายกำหนดไว้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับหรือประมาณสี่เดือน ในเบื้องต้น
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยผมคาดเดาว่ายื่นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นี่ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนก็คงใช้เวลาอีกประมาณสามเดือน
ครับ
สามเดือน
ครับ
ก็คงจะพิจารณาให้เสร็จสิ้นภายในกำหนดระยะเวลาครับ
ค่ะ
ครับแล้วถ้าสุดท้ายกพคตรนะครับมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วก็ให้เป็นไปตามนั้นก็คือให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนท่านยังสามารถอุทธรณ์ต่อได้ไหมครับ
เอ่อท่านสามารถใช้สิทธิ์นะครับฟ้องศาลปกครองสูงสุดนะครับภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้
ครับ
เพื่อให้ศาลปกครองสูงสุดได้ วินิจฉัย เป็นการที่สุดอีกครั้งหนึ่งครับ
นั่นคือศาลสุดท้ายแล้วถูกไหมครับ
ศาลปกครองสูงสุด
ครับผมครับ
อ๋อไปที่ศาลปกครองสูงสุดได้อีกอีก
อืม
step หนึ่ง
เพราะฉะนั้นเหลือเหลืออีกสองขั้นตอนนี้อืม
อ๋อ ทีนี้เอ่อท่านรองคะขอไปที่เรื่องของข้อสังเกตของคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะคือตัวข้อสังเกตเนี่ยมีผลผูกพันว่าจะต้องทำตามเอ่อข้อสังเกตนี้หรือเปล่าคะ
ครับผม คือคืออย่างที่เรียนนะครับคือเรื่องข้อสังเกตของคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ย ผมขออนุญาตอ้างอิงนะครับคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ คบสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
ได้มีคำวินิจฉัยไว้นะครับว่า ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาประกอบด้วยสองส่วน คือหนึ่งส่วนของการให้ความเห็นทางกฎหมาย ที่หน่วยงานของรัฐขอหารืออย่างกรณีนี้เนี่ยก็เป็นที่ทราบนะครับว่าสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ขอหารือว่า จะต้อง ทูลเกล้า เพื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ท่านรองสุรเชษฐ์ พ้นจากตำแหน่งตามคำสั่งให้ออกจากราชการหรือไม่ กับ สองกรอบระยะเวลาที่จะยื่นเสนอเพื่อทูลเกล้านะครับซึ่ง
ครับ
กรณีหารือไปดังกล่าวทั้งสองกรณีเนี่ยสำนักงานกฤษฎีกาเนี่ยก็ได้ตอบมานะครับก็ยืนยันว่าจะต้องดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดไว้ก็กล่าวคือต้องทูลเกล้า
ค่ะ
ครับ
ส่วนระยะเวลาเนี่ยก็ภายในเวลาที่
เหมาะสม
เหมาะสม
อืม
ครับ
สมควรกับกรณีนะครับซึ่งเรื่อง
ค่ะ
ครับ
นี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องใช้ดุลยพินิจในการนำทูลเกล้าต่อไป
ครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนประเด็นข้อสังเกตนะที่เป็นประเด็นแล้วก็ มีการให้ ความสำคัญ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าจะมีผล ผูกโยงผูกมัดเกี่ยวกับหน่วยงานต่างๆอย่างไร
อืม
ก็คงจะต้องอ้างอิงคำสั่งศาลปกครองสูงสุด ดังกล่าวนะครับซึ่ง ยืนยันว่าข้อสังเกต คณะกรรมการกฤษฎีกาที่มีมายังหน่วยงานของรัฐ มิได้มีผลบังคับให้หน่วยงานต้องปฏิบัติ การดำเนินการตามข้อสังเกตของคณะกรรมการกฤษฎีกาย่อมเป็นไปตามดุลยพินิจและนโยบายของแต่ละหน่วยงานก็คือโดยสรุปนะครับว่า
ครับ
ส่วนข้อสังเกตเนี่ยก็ประกอบการพิจารณา
ครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เดินต่อ
มิได้บังคับว่าจะต้องดำเนินการครับ
ครับทุกอย่างก็เดินต่อเพียงแต่เหลือแค่เรื่องของการนะครับให้ท่านนายกรัฐมนตรีนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อให้มีการโปรดเกล้าลงมา
ครับผม
ก็จะขาดแค่ขั้นตอนนี้ถูกไหมครับ
ก็คงเป็นขั้นตอนนี้เพียงเท่านี้เองครับ
ดังนั้น ครับดังนั้นวันวันนี้ในการประชุมกตรซึ่งรองเอกก็น่าจะเข้าประชุมด้วยถูกต้องไหมครับ
เอ่อเข้าด้วยครับ
ครับท่านจะแนะนำท่านนายกให้ดำเนินการเรื่องนี้เลยไหมครับ
เอ่อณเวลานี้ในวาระการประชุมนะครับยังไม่ได้มีกรณีที่ ปรากฏเป็นข่าวนะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยว่าจะมีการที่ท่านนายกจะนำ
ครับ
เรื่องข้อสังเกตของคณะกรรมการกฤษฎีกาเข้าหารือในที่ประชุมกตลนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่มีวาระนี้นำเข้ามาตามที่ได้กำหนดไว้ในระเบียบของการประชุมเนี่ยก็คงจะคงจะไม่ได้มีโอกาสที่จะไปนำเรียนท่านนะครับนอกจากจะนำเรียนท่านส่วนตัวครับผม
ครับ ครับอืม
ค่ะพลตำรวจเอกเอกคะก็คือขอกลับไปที่ข้อสังเกตนิดนึงว่าถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านให้เราเข้าใจง่ายๆเนี่ยตัวข้อสังเกตนี้คือคือพูดง่ายๆนี่คืออะไรนะคะ
แนะนำแต่ไม่บังคับ
เออ
อย่างนี้เหรอครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวเนื้อหาว่าต้องผ่านคณะกรรมการสอบวินัย
เอ่อเนื้อหาเนี่ยไปให้ความเห็นในเรื่องข้อกฎหมายข้อกฎหมายใน ในในกรณีนี้ก็คือข้อกฎหมายในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบวรรคท้ายของพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาตินะครับหมายความว่ากรณีที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะสั่งให้ข้าราชการตำรวจ ออกจากราชการเนี่ยจะต้อง ให้คณะกรรมการที่สอบสวน ให้คำแนะนำในการดำเนินการซึ่งข้อกฎหมายในส่วนนี้ท่านรองสุรเชษฐ์ได้หยิบยกเป็นข้อต่อสู้ ในการยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมไว้แล้วครับ
อืม ครับ
เอ่อการให้ออก ต้อง มีคณะกรรมการสอบสวนให้คำแนะนำ
ครับ
ทีนี้ถ้าทางสตช.เขายืนยันบอกว่าแนวทางเดิมก็คือ
อืม ก็ได้ใช่ไหม ก็ยังได้อยู่ไหม เพราะว่าก็มีคำ
ก็คือยืนยันว่าเหมือนบิ๊กโจ๊กผิด
ครับ
อ่าถ้าสมมุติเอาง่ายๆอะภาษาแบบง่ายๆว่ายืนยันว่าบิ๊กโจ๊กผิด
อืม ครับเพราะว่า
แล้วอย่างนี้
มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งก่อนอันนี้จำได้แล้วก็บอกว่ามีมูล
ใช่คณะกรรมการสอบ
เออ แล้วก็บอกว่ามีมูลเรื่องนี้
อืม
มันเพียงพอไหมครับ
ถ้าสตชบอกว่าก็ออกหมายจับไปแล้วเหมือนบิ๊กโจ๊กมีความผิดไปแล้วจะมีผลยังไง
อืม
ก็ก็อย่างที่ที่เรียนนะครับคือณขณะนี้สตชเนี่ยยืนยันว่า
คะ
ครับ
สามารถ ที่จะให้ท่านรักษาการ ได้สั่งการให้ท่านรองสุรเชษฐ์ออกจากราชการโดยไม่ต้องให้คณะกรรมการสอบสวนในเรื่องนี้
อืม
มาให้ความเห็นก่อนแต่อย่างใดแล้วก็อันหนึ่งนะครับเท่าที่ทราบเนี่ยคณะกรรมการชุดนี้
ครับ
รายภายหลังได้มีการประชุมและคณะกรรมการที่ ตั้งขึ้นเพื่อพิจารณา ทันทางวินัยท่านรองสุรเชษฐ์กับพวกเนี่ย ก็ได้หยิบยกประเด็นนี้แล้วก็ยืนยันว่าที่รักษาการได้มีคำสั่งให้ออกไปแล้วเนี่ยโดยไม่ได้มาถามคณะกรรมการเนี่ยเป็นการถูกต้องแล้วอันนี้ก็เป็นการยืนยันในข้อกฎหมายซึ่งซึ่งผมอยากจะเรียนย้ำนะครับข้อกฎหมายในเรื่องนี้เนี่ย กฎหมายให้อำนาจคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเป็นผู้วินิจฉัยนะฮะเป็นผู้มีอำนาจวินิจฉัยกฤษฎีกาเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะกรุณาให้ความเห็นมาเนี่ยก็เป็นเพียงแต่ข้อสังเกตนะครับ
อืมครับ ครับ
ส่วนคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยจะพิจารณาวินิจฉัยไปในทางใดเนี่ยก็เป็นดุลพินิจตามอำนาจหน้าที่ของท่านนะครับ
ครับ
ความเห็นข้อสังเกตของกฤษฎีกาไม่ได้มีผลผูกพันในการที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมจะต้องไปวินิจฉัยตามแนวทางที่คณะกรรมการกฤษฎีกาได้ให้ข้อสังเกตมาครับ
ค่ะ ค่ะท่านรองค่ะตอนนี้เราพูดภาพรวมก็คือเรื่องสถานะของบิ๊กโจ๊กใช่ไหมคะทีนี้ถ้ากพคตร
ครับ อืม
เอ่อวินิจฉัยออกมาแล้วเป็นโทษอย่างที่บอกว่าก็ไปที่ศาลปกครองสูงสุดแต่ถ้าสมมติกปคตรวินิจฉัยออกมาเป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กผลที่ตามมาจะเป็นยังไงต่อคะท่านคะ
ประการแรกก็คงต้องให้สั่งการให้ท่านรองสุรเชษฐ์กลับเข้ามารับราชการโดยมีผลย้อนหลังไปถึงวันที่ออกนะครับตั้งแต่วันที่
สิบแปดนะคะอ๋อ
สิบแปดเมษายนนะครับ ประเด็นที่สองซึ่งมีข้อพิจารณากันว่า
อืม
ผู้ที่สั่งให้ออกเนี่ยจะต้องรับผิดชอบอย่างไร อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องมีการพิจารณาดำเนินการหากมีการกล่าวโทษกล่าวหากันซึ่งขั้นตอนก็คงจะต้องเริ่มจากการตั้งกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงของการที่สั่งให้ออกนี่ว่า
อืม โอ
ผู้มีอำนาจสั่งการไปดังกล่าวเนี่ยได้กระทำไปโดยใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบประการใดหรือไม่อย่างไรอันนี้
้
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการกันต่อไปครับ
ก็จะไปมุ่งเป้า
เอาอันนี้เราพูดในเคสว่าถ้าวินิจฉัยออกมาเป็นคุณกับบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กกลับมาตามตำแหน่งเลยแล้วคนที่สั่งให้ออกต้องมีคณะกรรมการตรวจสอบทีเนี้ย
ครับ ครับ อาจจะต้องมีคนรับผิดชอบ
ใครบ้างคะ ท่านรองก็คือบิ๊กต่ายเหรอคะหรือ
อันนี้ อันนี้เบื้องต้นก็คงจะเป็นผู้ที่ออกคำสั่งนะครับ
ครับ อืม ก็คือรักษาการผบตร แต่ทีนี้ขออนุญาตถามเข้าไปในบทบาทนะครับหน้าที่ของการวินิจฉัยของกปคตรนิดนึงว่าท่านจะวินิจฉัยเฉพาะนะครับข้อกฎหมายหรือวินิจฉัยลึกไปจนถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับกรณีที่เรียกว่ามีการฟ้องนะครับหรือว่ามีการตั้งข้อหากับบิ๊กโจ๊กด้วยครับ
โดยโดยความเห็นส่วนตัวผมเข้าใจว่าท่านคงจะพิจารณาทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายทั้งหมดนะครับ
สองอย่างเลยควบคู่กันถูกไหมครับข้อ
ครับผม
หมายถึงคดีของบิ๊กโจ๊กใช่ป่ะ
เท็จจริง ใช่ในในเนื้อหาคดีของบิ๊กโจ๊กด้วยในเรื่องของ
อ๋อ
ครับ
ข้อเท็จจริงถูกไหมครับ
ครับ
ครับแล้วก็จะมาลิงก์เกี่ยวกันว่าสุดท้ายแล้วคำสั่งของรักษาการผบตรนั้นชอบไม่ชอบอย่างไรมีเหตุผลเพียงพอไหมถูกต้องไหมครับ
อืม เออเอออืม
ครับก็ก็คงเป็นเป็นแนวทางนี้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอีกสามเดือน
อืมไม่เกินนี้ละ
ก็เออไม่เกินสามเดือนจากกปคตร
คิดว่า ครับ ฮะก็ออกได้หน้าตามนี้เหมือนที่ท่านรองเอกบอกไป
อืมอืมอ่ะมีช่องทางอื่นๆที่เราต้องจับตาดูไหมคะท่านรองคะ
ครับ
คงต้องรอ ฟังผลการพิจารณาของข้าราชการพิทักษ์ระบบคุณธรรมครับ
ครับ
จะได้ข้อยุติในเรื่องของคำสั่งให้ออกจากราชการชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรครับ
ค่ะแล้วเรื่องกรอบเวลาที่จะกลับบังคมทูลเนี่ยค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับท่านนายกใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ
โดยปกติแล้วอ่ะเขาต้องใช้เวลาใช้เวลากันเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีคำเพราะคำว่าเหมาะสมหนึ่งแล้วก็จะมีผลโดยสมบูรณ์ด้วยอย่างเงี้ย
อืมเพราะคำว่าเหมาะสม อืม ครับอืมคิดว่าเหมาะสมเนี่ยต้องประมาณแค่ไหน
คือคือโดยปกติผมผมเรียนอย่างนี้นะครับโดยโดยไทม์ไลน์ข้อเท็จจริงเนี่ยเท่าที่ปรากฏ
ครับ
ท่านรักษาการได้ออกคำสั่งตั้งกรรมการแล้วก็ออกคำสั่งให้ออกจากราชการตั้งแต่วันที่สิบแปด
ค่ะ
แล้ววันที่ยี่สิบสองเมษายนเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ส่งเรื่องไปยังที่
ครับ
สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็พอดี
ที่เดือนเศษแล้ว
ประจวบกับกรณีที่ท่านท่านรองสุเชษฐ์ได้ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมร้องเรียน
ครับ
อ่า
ก็นำไปสู่การที่นำเรื่องไปหารือคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็มีข้อตอบข้อหารือตอนนี้ประเด็นมันก็คงจะอยู่ที่ว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตอบมาแล้วว่าจะต้อง ยื่นทูลเกล้าเพื่อโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งในกรณีที่ออกชั่วคราว เรื่องกรอบระยะเวลาอันนี้ครับคงจะต้องมาพิจารณาประกอบกับข้อสังเกตของคณะกรรมการกฤษฎีกา โดยความเห็นส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะรอให้คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมได้
ครับ วินิจฉัยออกมา
วินิจฉัย
ครับ
นะครับในเบื้องต้นนะครับอันนี้ผมย้ำนะครับในเบื้องต้นเพราะว่า
ค่ะ
วินิจฉัยถ้าเป็นโทษกับท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยท่านก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ฟ้องศาลปกครองสูงสุดต่อไป แต่
ค่ะ
ครับ
ถามว่าถ้าวินิจฉัยเป็นโทษแล้วจะต้องรอจนถึงศาลปกครองสูงสุด ตัดสินก่อนหรือไม่เนี่ยซึ่งตรงนั้นเข้าใจได้ว่าใช้เวลาพอสมควรก็อาจจะเป็นประเด็น ก็ต้องเรียนนะก็คงต้องกลับไป คำตอบข้อหารือของคณะกฤษฎีกาข้อที่สองนะครับ
ครับ
ดุลพินิจของท่านนายก
อืม
ตามกรอบเวลา
อืม
ที่เหมาะสม
ครับ
สมควรแก่กรณีก็คงจะต้องพิจารณากันในกรอบนั้นนะครับ
เพราะว่าถ้ากว่าจะไปถึงศาลปกครองสูงสุดอันนี้ก็คือหลักปีใช่ไหมคะ
ครับ โอ้โหนานใช่ นาน
ก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรครับ
ครับ อ่ะก็
ระหว่างนี้บิ๊กโจ๊กก็คือรออย่างเดียวเลยใช่ไหมคะท่านรองคะ
ครับ
เออก็คงต้องรอนะครับเพราะว่า
ปฏิบัติหน้าที่อะไรไม่ได้
อยู่ในระหว่างการครับผมครับ
ครับ ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับความรู้ในข้อกฎหมายที่ชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นกลางมากๆ ของท่านรองเอกครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะท่านรองคะ
ครับครับสวัสดีครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ